รวมพลคนรักกล้องยิงเร็วครับผม เพียบเลยนะฮะกล้องยิงเร็วของเรานะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับผม ตามที่หลาย ๆ ท่านนะฮะคอมเมนต์และก็แชทบอกมานะฮะว่า อยากเห็นกล้องยิงเร็วนะฮะอยากเห็นกล้องยิงเร็วของร้านเรานะฮะคลองถมพลาซ่าวันนี้ก็ทำมาให้แล้วนะครับ เพียบเลยนะครับ กล้องยิงเร็วนะฮะนี่เลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เส้นเล็งให้ดูนะฮะแต่จะบอกไปรุ่นๆไป แล้วก็แต่ละรุ่นอ่ะพี่สามารถดูในเพจหรือในเว็บ หรือในช่อง YouTube คลองถมพลาซ่าได้ว่าเส้นเล็งเป็นยังไง เพราะว่าถ้าถ่ายเส้นเล็งด้วยนี่คือคลิปมันจะไม่พอนะครับ เพียบเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ นี่คือ Bushnell นะฮะ กล้องยิงเร็วนะตัวสั้น Bushnell 2-6x28 EG นะฮะ ตัวนี้มีไฟแดงเขียวนะฮะ ความยาวก็น่าจะประมาณคืบเดียวนะฮะ ปรับในคอท่อ 25 มิลนะฮะ กล้องยิงเร็วนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาให้ดูนะครับ วันนี้ถ่ายคนเดียวต้องบอกก่อนถ่ายคนเดียวนะฮะ น้องๆให้รอข้างนอกเลยนะฮะ เราถ่ายคนเดียวจะสะดวกกว่า สั้นนะครับสั้นนะครับ กล้องยิงเร็วกระทัดรัดมากนะครับ เดี๋ยวราคาผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Discovery นะฮะ ตัวนี้ Discovery VTZ 4x32 นะฮะ ตัวนี้ก็มีฝากระดกหน้านะครับ แล้วก็มีฝาครอบหลังนะครับ คอท่อ 25 มิลนะฮะ ก็หน้าเลนส์32 มิล ซูม fix ตายตัว 4 เท่า ระยะไม่เกิน 70 เมตรนะครับ ตัวต่อไปนะครับ นี่เลยนะครับ Discovery เหมือนกันนะฮะแต่รุ่นไหนเดี๋ยวผมหยิบกล่องขึ้นมาก่อนนะครับ Discovery HTNV 3-24 IR นะครับ ตัวนี้ก็สั้นมากเลยนะครับ เป็นปรับนอก ดึงขึ้นหนึ่งที ปรับเสร็จกดลง set zero ได้นะครับ คอท่อ 30มิลลิเมตรมีฝากระดกหน้าหลังนะครับ มีไฟนะครับ เส้นเล็งมีไฟนะฮะนี่เปิดไฟตรงนี้นะครับ แจ่มมากสั้นมากนะที่สั้นมากเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Discovery VTZ 4x32 AOE จะคล้ายๆกับตัวนี้นะฮะคล้ายๆกับ 4x32 นี่นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น AOE ซึ่งมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ ตัวเนี้ยกล้องยิงเร็วเหมือนกันหน้าเลนส์32 มิลนะครับ แต่ว่านะครับตัวนี้ก็จะมีปรับหลาหน้าด้วย ตอนนี้ตัวนี้จะไม่มีปรับหลานะฮะยิงเร็วเหมือนกันแต่ไม่มีปรับหลา มีปรับตาหลังแต่ไม่มีปรับหลา แต่ตัวเนี้ยนอกจากมีปรับตาหลังแล้วมีปรับหลาหน้าด้วยนะครับ แต่เป็นกล้องยิงเร็วเหมือนกันนะครับ Discovery นะครับ ทั้ง2รุ่นนะฮะของ 4x32 Discovery มันปรับใน เปิดฝาตัวนี้ปรับนะครับ แล้วตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยก็มีไฟในเส้นเล็งนะฮะ เปิดไฟตรงนี้นะครับ ชัดแจ๋ว ระยะก็ไม่เกิน 70 เมตรเหมือนกัน ตัวต่อไปนะครับ เป็นของแบรนด์ Vision King นะครับ ก็คือตัวนี้ นี่เลยนะครับ Vision King นี่ของแท้เลยนะครับ รุ่นไหนเดี๋ยวไปดูนะฮะ มาดูกัน นี่นะครับ Vision King 1.25-5 คูณ 26 หน้าเลนส์26 มิลนะฮะ ซูม 5 เท่าก็ระยะไม่เกิน 70 เมตรเหมือนกันนะครับ คอท่อ 30 มิล เป็นปรับใน เปิดฝาเนี่ยปรับนะครับ มีไฟในเส้นเล็งนะครับ ไฟแดงเขียวเป็นจุด ตัวนี้เป็นจุดกลมนะ <coughs> ขอโทษทีครับ ดูเส้นเล็งได้นะฮะ ในช่อง YouTube ช่องผมคลองถมพลาซ่านะครับ ระบุเป็นรุ่นๆไปได้เลยนะครับ ราคานะฮะ เดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปนะครับ Vision King รุ่นต่อไปนะครับ นี่ รุ่นน้องก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ จะสั้นกว่านิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ Vision King 1.5-6 คูณ 20 ME นะครับ มีไฟเส้นเล็งเหมือนกัน คอท่อจะเล็กกว่าหน่อย คอท่อ 25 มิล ตัวเนี้ยจะคอท่อ 30 นะฮะ ตัวเนี้ย แต่ตัวที่ผมถือนี่คอท่อ 25 มิล ปรับนอก ตัวนี้จะเป็นปรับนอกละ ปรับนอก set zero ได้นะครับ ปรับนอกของ Vision King ก็เหมือนกัน ดึงขึ้นหนึ่งทีกดปรับ ปรับเสร็จกดลงล็อกนะครับ มีฝายางยืดปิดหน้าหลังนะครับ แต่เปิดให้ดูก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ เบานะครับ พวกนี้จะเบาสั้น พอขึ้นชื่อกล้องยิงเร็วก็สำหรับสายล่าอยู่แล้วนะครับ ตัวต่อไป Vision King เหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้จะแตกต่างคนอื่นคือตัวนี้เป็นกล้องยิงเร็วสำหรับจับรางกว้าง 20 มิล นี่ไหมฮะรางกว้าง 20 มิล M4 M16 อะไรพวกเนี้ยปืนลูกซอง BB gun ได้หมดเลย แต่ว่าถ้าจะจับราง 11 มิลก็ได้ ต้องไปซื้อรางแปลงใส่หนึ่งตัว ผมมีนะรางแปลงไม่แพงหรอกนะฮะไม่แพงไม่เกิน 300 รางแปลงจาก 20 มิลเป็น 11 มิลฮะซื้อที่ผมได้นะครับ มีขายทักมาได้เลย ตัวนี้จะสวยมากเลยนะฮะ มีศูนย์เปิด มีศูนย์เปิดด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เนี่ย มีศูนย์เปิดด้วยนะครับ มีไฟในเส้นเล็งนะครับ สวยมากแล้วข้างๆก็มีรางสำหรับจับพวกเลเซอร์พวกไฟฉายเพิ่มเติมได้อีกนะครับ4x32 Vision King 4x32 ระยะก็อย่างที่บอก ไม่เกิน70เมตรนะครับ ตัวต่อไปนะผมจะไปอย่างเร็วนะ <coughs> ตัวต่อไปก็เป็น Leupold นะครับนี่ Leupold 1.5-5 คูณ 20หน้าเลนส์กว้าง20มิลลิเมตรนะครับคอท่อ25มิลนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย Leupold นี่ ตัวจริงสวยแล้วก็เบามากเลยเบาจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝาก่อน ฝาครอบยางยืดพวกนี้เราแถมฟรีนะขาจับเราแถมฟรีนะฮะไม่ต้องซื้อ สั้นๆเลยนะครับนี่เลย สั้นๆนะครับ ปรับในนะฮะ ปรับในคอท่อ25มิลนะฮะสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ละตัวใครชอบตัวไหนก็ทักมาได้นะครับ ตัวต่อไปนี่เลยนะครับ ยี่ห้อมาใหม่น้องใหม่ไฟแรงขายดีมากเลยไฟวูฟนะฮะ มีหลายรุ่นเลยรุ่นนี้ก่อนนะครับ ไฟวูฟ 1-5 คูณ 24นะครับหน้าเลนส์24มิล ซูมก็ประมาณ5เท่าระยะไม่เกิน70เมตร นะครับมีฝากระดกหน้าหลังนะครับ ไฟวูฟ หมาป่าไฟบิน นะครับ นี่เลย มีไฟในเส้นเล็งนะครับไฟวูฟ นี่ สวยคอท่อ30มิลลิเมตรนะฮะพวกนี้เป็นกล้องยิงเร็วทั้งหมด ชอบแบบไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับ วางก่อน ตัวต่อไป ไฟวูฟเหมือนกันนะครับ นี่ ไฟวูฟ 2-7 คูณ 24นะครับ ของแท้นะครับย้ำว่าแท้นะฮะ ตัวนี้ จะต่างจาก2ตัวนี้คือตัวเนี้ย มันจะมีปรับหลาด้วยเห็นไหมครับ นี่ ให้ดูนะฮะ นอกจากมีไฟในเส้นแรงแล้วมีปรับหลาด้านข้างด้วยนะครับ ตัวนี้ set zero ได้นะครับ คอท่อ30มิลลิเมตรนะฮะไฟวูบ กล้องยิงเร็วก็ ระยะก็70เมตรกล้องยิงเร็วอย่างมากส่วนมากก็ประมาณ70เมตรนี่แหละครับ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ ไฟวูบเหมือนกัน หมาป่าไฟบิน 1-4 คูณ 24เห็นไหมหน้าเลนส์ก็24เท่าเท่ากันนะครับ ไอ้ตัวนี้อาจจะระยะไม่เกินสัก 50-60 เมตร แต่ลากถึง70เมตรก็ได้นะครับ แต่สักประมาณ 50-60 เมตรก็กำลังดีนะครับ คอท่อ30มิลเหมือนกันนะครับ ปรับนอก set zero ได้เหมือนกันนะครับ มีไฟเส้นเล็งนะครับ นี่เปิดตรงนี้นะครับ มีฝากระดกหน้าหลังนะครับ สวยงาม ถึงบอกว่าแต่ละคนนะฮะท่านใดอยากได้แบบไหนก็ ทักหาได้เลยนะครับ ขาจับเรามีแถมฟรีนะฮะ พี่ๆเลือกได้เลย จะเอาราง 11 หรือราง 20 มิลก็แถมฟรีเลยนะครับ แถมฟรีแล้วก็โปรโมชั่นของผมก็คือ แถม ระดับน้ำกับไฟฉายคาดหัวด้วยนะครับ ระดับน้ำกับไฟฉายคาดหัวแถมฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องซื้อ นะครับ ระดับน้ำก็ต้องใช้อะนะครับเวลาตั้งกล้องอะเนาะ นะครับ สนใจตัวไหนทักหาโทรหาได้นะครับ เก็บเงินปลายทางได้เพิ่ม100เดียวนะครับ นี่นะตามคำเรียกร้องเลยนะครับ กล้องยิงเร็ว ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ